สวัสดีค่ะ วันนี้มายืนอยู่ท่ามกลาง ท่ามกลางป่าค่ะ ป่าใกล้บ้านนี่แหละค่ะนี่ มาแอบดูว่ามีฝนตกหนึ่งครั้งแล้วก็ คิดว่า จะมีเห็ดออกไหมก็เลยออกมานะคะ แต่มาเจอนี่ค่ะ ดินยังแห้งอยู่นะคะ ยังยังไม่มีวี่แววว่าจะ อ่า อ่าฝน ยังไม่ชุ่มนะคะ ถ้าชุ่มค่อยเห็ดถึงจะออกค่ะ แต่ก็มาเจอนี่ค่ะนี่นะคะ นี่เก็บได้แล้วนะคะ นี่เหลืองๆแล้วค่ะนี่ มาดูต้นเขาค่ะนี่ ด้านบนนะคะ ก็ก็มีแต่นี่เอาด้านล่างค่ะ แก่แล้วค่ะ นี่ นะคะนี่นี่นี่ ยาง ก็จะสามารถเก็บเอาไปบ่มได้ค่ะ ก็จะรอจะเห็นรอยเจ้ากระรอกกินแล้วค่ะ จะเอาไปบ่มค่ะ แก่แล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะตอนนี้จะเหลืองแล้วค่ะนี่นี่ออกเหลืองแล้วค่ะ นี่ก้นเหลืองเหลืองแล้ว นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เจอเยอะเลย นี่ นี่ค่ะนู่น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 มาเจอพอดีเลย นี่ค่ะนี่ นี่ลูกสุกก็มีค่ะนะ ดูลูกสุกค่ะน้อง นี่ นี่ค่ะ ลูกสุกก็มีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บ ไปบ่มนะคะ ถือว่าแก่แล้วนะคะ แก่จัดแล้ว เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ แม้จะเขียวแต่ก็แก่แล้วค่ะนี่ เอาไปบ่มก็สุกได้ค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะเก็บกันแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าปุงจะเป็นคนเก็บค่ะ นะคุณเจ ปุงทำไม้สอยเลยค่ะ แต่ที่จริงอ่า เอาตัวสูงสูง ใส่ <laughs> เนี่ยถ้าถ้าลูกเอ่อนะคะ <laughs> โอ้ กายกรรมเปียงยางแล้วครับ พี่สาวเราอายุหกสิบแล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะก็จะเป็นเถาของเขานะคะเนี่ย แล้วก็นู่นค่ะ ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ค่ะ นี่แหละค่ะที่ว่า ทำไมเขาหายาก ปีนี้ก็ถือว่าเป็น อ่าแล้งอยู่ก็ ก็เป็นนะคะ แต่ก็ เสี่ยงในการที่จะต้องไปขึ้นเอาสูงๆค่ะนี่เห็นไหมคะก็จะปีนไปตามต้นไม้ค่ะเป็นเถา ก็ถือว่าใช่ไหมลูกดิบๆก็จะอยู่ข้างล่าง ถ้าคนในพื้นที่ของเราเราจะรู้จักแล้วเราจะหวงแหนนะคะ ยกเว้นคนมาจากที่อื่น มาแล้วก็มาตัดต้นตัดเถานะคะ ถือว่า ทำลายตรงนี้เป็น ป่าสงวนด้วย เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างหน้าจะมี ต้นที่อยู่กับพื้นอยู่ค่ะ เพราะเราเคยมาเราจะรู้ เห็นเถานั่นก็ใช่ค่ะเถา แต่จะปีนขึ้นไปสูงละ ไม่เอานะคะ อ๋อเดี๋ยวเรารู้ที่ค่ะ รู้ที่ว่าต้นเตี้ยๆนะคะเป็นพุ่มอยู่ไม่ได้ปีนเราจะไปดูว่ามีไหม ไปดูกันค่ะ นี่ก็นี่อยู่เดี๋ยวไปมา ขากลับ นี่ไงคะ
เป็นก็คือจะ ไม่รู้
พี่กายบ่ค่อยเป็น
อืม
ขนาดว่าปีนี้แล้งก็ยังยังเป็นเนาะ
อืม
นี่ค่ะเราจำได้ที่ตรงนี้ที่ตำๆนะคะนี่เถาเขานี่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 ค่ะนี่ นี่พื้นดินค่ะนี่ นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่เริ่มแก่แล้วค่ะนี่ว้าว
ดกจนดก
ว้าวเป็นดอกค่ะ
ดก อืม เอียง เสียงใหม่
ไม่
โอ้ดก
นี่ค่ะ กระปุกเอาดิ นู่นมีแต่เหลืองๆแล้วป้า นี่ดกมากค่ะแปลกใจเพราะทุกครั้งเราป้าป้าปุงเนาะคิดว่าแล้งแล้วมันจะไม่เป็นไง
อืม เออแต่ปีนี้แปลก
นี่ดกมากค่ะนี่นี่นี่ดกดกดก
อืม
แต่ทำไมแล้งไม่
ลูก
ดู ดู ดูนี่ ว้านี่แก่แล้วนะคะนี่ นี่ดกมาก
อืม อู้นี่นั่นน่ะค่ะ
นี่กับพื้นเลยค่ะนี่นี่ ว้ายเราไม่รู้จริง
อู้มันบ่ทันมาพวกมันหาบ่ทันมาหอด
ๆว้าย
พวกมันบ่ทันมาหอด
นี่ค่ะ <laughs> หมุยนี่พื้นค่ะนี่ ดกจริงๆว้าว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  นี่ค่ะ นี่ ลูกใหญ่มาก แก่แล้วค่ะนี่ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เราจะกินแบบไหน
แต่ทางนี้มันรวยแท้ดี ยางพวก ยาขอบนี่
อืม หวานอมเปรี้ยวค่ะ นี่มาดูตรงนี้ค่ะนี่ นี่ต่ำๆ โอ้โห ดกจริงๆค่ะนี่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  นี่ ว้าว นี่ค่ะ ว้าวว้าวดกมาก ปรับปรุงไม้ตาไว้เลยว่ากี่วัน มาเอาไปขาย เอากรรไกรมาตัดตัด
จะทันไหมล่ะพวกนั้นมัน มาทุกวัน
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแล้วก็มาเดินป่าไม่เสียเที่ยวจริงๆค่ะตอนแรกคิดว่าจะมาดูว่า เห็ดจะออกหรือยังนะคะแต่ปรากฏว่ามาเจอลูกยางค่ะหรือตุมกุยหรือลูกคุยอะค่ะนะคะเถาคุยนะคะที่ มีความ เป็นผลไม้ป่าในหน้านี้นะคะที่หายากนะคะก็ปีนี้แล้งจัดขนาดนี้เราไม่นึกว่าเขาจะเขาจะติดแต่ปีไหนฝนดีแปลกกลับไม่ติดค่ะก็เลยงงๆกับ ไม้ป่าชนิดนี้มากๆเลยค่ะเดี๋ยว นั่งคุยกันกับพื้นเลยค่ะนี่อ่านี่แหละค่ะเถาคุยที่เขาถ้า ถ้าเขาไม่ได้ปีนขึ้นต้นไม้ก็จะเอ็นมาตามเนี้ยนะคะก็จะทำให้เราสามารถเก็บได้ง่ายนะคะตอนนี้ที่เหลือไว้ก็คงคิดว่ามีคนมาเห็นแล้วแหละแต่ก็คงจะคิดเอาไว้ว่าเอาไว้ให้สุกนะคะซึ่งถ้าเรารู้ว่าแก่เราก็สามารถที่จะเอาไป กินได้ค่ะตรงที่นี้ <laughs> ตรงนี้สวยมากค่ะ นะคะ ดกมากแล้วก็ ถือว่าเดี๋ยวเราก็หมายตาไว้เหมือนกันว่าเราจะดูว่าเราจะมาดูเรื่อยๆให้ป้าปรุงมาดูเรื่อยๆแล้วก็สามารถที่จะ เก็บไปขายได้ค่ะได้รายได้ด้วยนะคะก็ตอนนี้เขาขายกิโลละร้อยบาทหรือว่าถ้าเราส่งก็ประมาณหกสิบไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบ ค่ะในการที่จะเอาไปขายไปแขวนไว้ข้างทางเพราะว่าถ้าใครใครไปใครมานะคะเขาจะถือว่าช่องจอมกาบเชิงเป็นพื้นที่ป่านะคะแล้วก็อาจจะมีผลไม้ชนิดนี้เขาก็จะมองหากันใครหิวก็จะมามาเที่ยวช่องจอมนะคะแล้วก็จะมาหาซื้อพวกผลไม้นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ